วิสาหกิจชุมชนนี้ก็ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองห้าสี่ห้า นะครับ คือตอนแรกเนี่ยเราก็เลี้ยงกบเลี้ยงปลา แต่ว่าประสบปัญหาขาดทุนไม่ประสบความสำเร็จ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเพาะเห็ดแบบเกษตรอินทรีย์เพื่อส่งสามพรานโมเดล ทีนี้ นอกจากเห็ดแล้วเนี่ยเราก็หันมาทำทางด้านผักด้วย ทั้งผักคะน้า ผักเคล ผักสลัด นะครับ ทีนี้เราประสบปัญหาที่ว่าการเพาะเม็ดเนี่ย มันงอกไม่เสมอแล้วก็ไม่ค่อยโต ทำให้ แผนที่เราวางไว้เนี่ย ที่จะส่งตามออเดอร์เนี่ยมันมันพลาด โชคดีที่ว่าได้พบกับน้องๆจากโครงการของออมสินเข้ามาช่วย ได้มาแนะนำทั้งทั้งการ วางแผนการผลิตนะครับ การปลูกแล้วก็นำนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆมาช่วยด้วย ซึ่งก็ ช่วยได้ทันเวลาพอดีครับ
ครับจากการที่ทางกลุ่มของพวกเรานะครับได้ลงพื้นที่ในการ สำรวจแล้วก็วิเคราะห์ปัญหานะครับพบว่าปัญหาของทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนครับก็คือในเรื่องของการเพาะต้นกล้าครับแล้วก็การผลิตครับดังนั้นพวกเราจึงได้คิดหาวิธีการหรือว่าแนวทางในการแก้ไขปัญหานะครับโดยได้นำเทคโนโลยีนะครับที่เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับเข้ามาช่วยเพื่อที่จะทำให้ต้นกล้าที่เราเพาะนะครับเจริญเติบโตได้เร็วมากกว่าเดิมครับและนอกจากนั้นนะครับจากการที่เราได้มีการเพาะต้นกล้า ออกมาแล้วนะครับเราก็มีการตรวจวัดดินนะครับ ค่า พี เอช หรือว่าธาตุอาหารต่างๆนะครับเพื่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับการขยายพื้นที่ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนต่อไปครับ
จากที่น้องๆนักศึกษานะคะได้เข้ามา สนับสนุนเราในเรื่องของกระบวนการผลิตผักเกษตรอินทรีย์นะคะก็ทำให้เราเนี่ยพัฒนาต่อยอดจากรายได้เดิมที่มีอยู่ประมาณ สามพัน บาทต่อเดือนก็ขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็รายได้เพิ่มขึ้น ห้าพันสามร้อย บาท อีกอย่างหนึ่งคือมันได้เป็นรูปแบบของการเป็นโมเดล โมเดลนี่ก็สำคัญมากเพราะว่ามันเป็นรูปแบบที่ถอดแบบได้เป็นต้นแบบได้ทำให้คนอื่นต่อยอดจากเราได้แล้วก็ทำแบบเราได้ซึ่งก็ต้องขอบคุณน้องๆที่มาเขียนเป็นโมเดลแล้วก็ อีกทั้งยังช่วยเรื่องของระบบบัญชีซึ่งสำคัญมากๆ ถ้าไม่มีระบบบัญชีให้ชัดเจนเราจะไม่รู้เลยว่ารายได้จากสิ่งที่เราทำอยู่เนี้ยไปถึงจุดเป้าหมายที่ควรจะได้ แล้วมันได้จากต้นแบบที่ได้มาทำบัญชีให้ถูกต้องเพื่อจะดูแลย้อนกลับไปมาได้ คนอื่นก็อยากทำแบบเรา แล้วก็ทำตามเราทั้งกระบวนการของการปลูกการผลิต และไปจนถึงการที่ทำบัญชีให้มันถูกต้องนะคะ ก็ต้องขอบคุณน้องๆกลุ่มที่เข้ามาสนับสนุนโมเดลเนี้ยสำคัญที่ว่าเราทำได้ คนอื่นก็ต้องทำได้ด้วย
ครับ ขอขอบคุณโครงการดีๆจากทางออมสินที่ให้โอกาสนักศึกษาพัฒนาศักยภาพในด้านต่างๆ รวมทั้งนำองค์ความรู้ไปพัฒนาวิสาหกิจชุมชนอีกด้วยครับ
ค่ะ พวกเรานะคะก็ต้องขอขอบคุณโครงการออมสินยุพัฒน์รักถิ่นมากเลยนะคะ ที่ได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมาค่ะทำให้พวกเรานะคะสามารถนำความรู้ที่ได้ในการเรียนภาคทฤษฎีนะคะ มาใช้ในการปฏิบัติจริงนะคะ และก็ยังพัฒนาชุมชนให้มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ